มองจากข้างนอกตึกนี้ก็เหมือนอาคารสำนักงานทั่วไปแต่ใครจะรู้ว่าข้างในไม่มีใครเดินออกมาได้มีกล้องวงจรปิดทุกมุมรั้วไฟฟ้าทหารถือปืนและหน้าต่างที่มีลูกกรงนี่คือค่ายทาสยุคดิจิทัลกลางเขมรที่คนถูกซื้อมาขังไว้โกงเงินออนไลน์รายงานชิ้นนี้ใช้เวลาเก็บข้อมูล 18 เดือนเต็มโดย Amnesty International ได้พยานหลักฐานจากผู้รอดชีวิตกว่า 70 รายพบว่ามีค่ายลักษณะเดียวกันกว่า 53 แห่งทั่วกัมพูชาถูกเรียกว่า Scamming Compound แต่ความจริงคือเรือนจำของแรงงานทาสไซเบอร์และไม่ใช่แค่คนกัมพูชาหรือประเทศใกล้เคียง Amnesty พบว่าเหยื่อเหล่านี้มาจากอย่างน้อย 8 ประเทศทั้งจีน อินเดีย บังคลาเทศ ฟิลิปปินส์ เวียดนาม ลาว อินโดนีเซียรวมถึงไทย คนจากหลายชาติถูกล่อลวง ขายข้ามแดนเหมือนสินค้าที่ไม่มีต้นทาง ไม่มีใครตามหา ค่ายทาสที่ไม่มีชื่อ ไม่มีโลโก้ ไม่มีใครเคาะประตูเข้าไปได้ ชื่อ Scamming Compound ศูนย์หลอกซึ่งมาจากระบบที่จัดตั้งขึ้นเพื่อบังคับให้หลอกลวงคนทั่วโลกอย่างเป็นระบบ มันไม่ใช่แค่คุก แต่มันคือโรงงานผลิตอาชญากรรมไซเบอร์ ที่มีคนถูกขังและบังคับให้โกงวันละ 12-18 ชั่วโมง จากรายงานหน้า 38-50 พบว่าค่ายเหล่านี้มีระบบรักษาความปลอดภัยแบบเรือนจำ ชั้นนอกเป็นกำแพงสูง 2-3 เมตร มีลวดหนาม รั้วไฟฟ้า กล้องวงจรปิดทุกมุม หน้าต่างมีลูกกรง หนีไม่ได้แม้แต่เซนติเมตรเดียว บางค่ายซ่อนอยู่กลางเมือง บางค่ายซ่อนอยู่ในเขตเศรษฐกิจพิเศษ บางค่ายใช้ป้ายบริษัทบังหน้า สิ่งเดียวที่คนงานได้ยินทั้งวัน คือเสียงเหล็กล็อก ประตูปิดและความเงียบ เด็กบางคนอายุไม่ถึง 15 ถูกล่อลวงมาจากฟิลิปปินส์ เวียดนาม หรือแม้แต่ถูกพ่อแม่ขาย เพราะคิดว่าจะได้ทำงาน call center ในรายงานมีเคสของเด็ก 9 คนที่ถูกระบุชัดว่าถูกขายเข้าค่าย บางคนไม่ได้กินข้าวดีๆ บางคนถูกขังเดี่ยวเพราะทำยอดไม่ได้ เด็กคนหนึ่งจากฟิลิปปินส์ถูกขังในห้องมืด 3 วัน เพราะไม่สามารถหลอกเหยื่อให้โอนเงินได้ นี่ไม่ใช่แค่การใช้แรงงานเด็ก แต่มันคือการทรมานเด็กเพื่อผลกำไร และทั้งหมดเกิดขึ้นในยุคที่เรากำลังพิมพ์แชทส่งสติกเกอร์ หน้า 74 ของรายงาน เหยื่อถูกลงโทษด้วยการช็อตด้วยไฟฟ้า ตีด้วยท่อเหล็ก ขังในน้ำจนแทบขาดอากาศ หรือขังในห้องมืดเป็นสัปดาห์เหยื่อหลายคนถูกบังคับให้ดูเพื่อนโดนทรมานเพื่อสร้างความกลัว มีคลิปข่มขู่ที่ต้องส่งต่อให้ครอบครัว เพื่อบีบให้ญาติส่งเงินเพื่อซื้อชีวิตลูกหลานของตัวเองกลับคืนมา และถ้าคุณไม่โกงเก่งพอ คุณจะถูกขายต่อเหมือนสินค้า เพราะในระบบนี้คนไม่ใช่คนแต่คือทรัพย์สิน Amnesty ใช้คำว่า State Acquiescence หมายถึงการที่รัฐเพิกเฉยแบบรู้เห็น เจ้าหน้าที่บางคนเข้าออกค่ายได้โดยไม่ถูกตรวจ บางคนมีสายสัมพันธ์กับบริษัทที่จ้างรปภ. บางบริษัทที่ควบคุมค่ายมีใบอนุญาตถูกกฎหมายครบ ค่ายบางแห่งอยู่ห่างจากชายแดนไทยแค่ไม่กี่กิโลเมตร แต่ไม่มีการบุกตรวจค้น ไม่มีการสอบสวนใดๆ มีการเรียกร้องให้รัฐบาลกัมพูชายุติการเพิกเฉยอย่างจงใจ และดำเนินคดีเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง เพราะนี่ไม่ใช่แค่คดีค้ามนุษย์ แต่มันคือระบบทรมานที่ทำกำไรระดับข้ามชาติแอมเนสตี้ลงพิกัดค่ายนรกไซเบอร์ทั้ง 53 จุดบนแผ่นดินกัมพูชา แต่ละจุดมีชื่อรหัส มีผู้รอดชีวิต และมีคนที่ไม่เคยได้กลับบ้านอีกเลย ตึกที่คุณเห็นอาจมีโลโก้บริษัท มีป้ายภาษาอังกฤษ มีห้องประชุมโอโถง แต่ข้างในมันคือนรกบนดินที่คนเข้าไปแต่ไม่มีใครได้ออกในศตวรรษที่ 21 ยังมีคนถูกขายเป็นทรัพย์สิน ยังมีเด็กถูกช็อตไฟฟ้าเพื่อให้โกงคนทั้งโลก ยังมีค่ายที่มีรั้วไฟฟ้าและทหารถือปืน และยังเปิดอยู่ใต้ร่มธงของกัมพูชา คำถามคือใครกำลังทำกำไรจากค่ายนรกเหล่านี้ และทำไมมันยังเปิดอยู่จนถึงวันนี้